ตอนที่สำนักงานของเราลาออกจากการเป็นทนายจำเลย เกิดข้อผิดพลาดระหว่างส่งมอบหลักฐานทำให้ทนายจำเลยคนปัจจุบันสำนักงานทนายความซือเหลยไม่ได้รับเอกสารทวงหนี้ต้นฉบับที่จำเลยหงโยเฉิงเขียนไปทวงเงินเลี้ยวซิง
ซึ่งก็คือต้นฉบับของหลักฐาน P67 ศาลที่เคารพผมต้องขอโทษเพราะความประมาทเลินเล่อของพวกเราด้วยครับ
งั้นต่อเลย
ทางโจทก์ใช้หลักฐาน P67 ซึ่งก็คือสำเนาที่หงโยเฉิงทวงเงินเลี้ยวซิงเป็นจำนวน 50,000 เหรียญ ในเนื้อหามีอยู่ประโยคที่ว่าถ้ายังไม่คืนเงินอีกรับรองว่าตายแน่นอน ฟ้องหงโยเฉิงมีเจตนาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแต่ความจริงจดหมายไม่ครบถ้วนทางเราไม่ทราบว่าทำไมสำเนาถึงถ่ายไม่ชัดเจนแบบนี้ ทนายเหยาลูกความของผมมั่นใจว่าเคยมอบจดหมายฉบับนี้ให้ซึ่งก็คือต้นฉบับของหลักฐาน P67 ซึ่งยื่นให้คุณเป็นหลักฐานในชั้นศาลเป็นความจริงหรือเปล่าครับ
จริงครับ
ไม่ทราบว่าคุณเจอต้นฉบับหรือยังครับ
เจอแล้ว
ศาลที่เคารพอย่างที่เห็นเลยความจริงแล้วข้างหลังยังมีเนื้อหาเงินก้อนนี้สำคัญต่อฉันมากถ้านายตายฉันก็ไม่เหลืออะไรเลยขอให้นายอายุยืน100 ปีรีบเอาเงินมาใช้หนี้ฉันซะดังที่ศาลที่เคารพได้เห็นเนื้อหาที่ครบถ้วนของหลักฐาน P67 ยืนยันว่าหงโยวเฉิงไม่มีเจตนาข่มขู่เลี้ยวซิง กลับกันจะบอกว่าเป็นคำอวยพรเล็กน้อยก็ว่าได้ ฝ่ายโจทก์ใช้สำเนาที่ไม่สมบูรณ์ฟ้องหงโยวเฉิงฟ้องลูกความของผมทำร้ายร่างกายไม่มีมูลความจริงครับ
มีข้อความล่าสุดจากคุณนายจาง ศาลที่เคารพทางเราได้รับแค่สำเนาตั้งแต่แรกแล้ว
เลขาจินปลาเก๋าที่คุณเห็นในไลฟ์สดเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักตั้ง11 ชั่งเลยนะ
โอเค ไปเอาปลาตอน1 ทุ่มส่วนจะให้พ่อค้าทำยังไงค่อยบอกทีหลังนะ
เท่าแก่บอกว่าจะช่วยเลี้ยงปลาเก๋าให้ถึงคืนนี้ตอนไปเอาค่อยเชือดแล้วส่งไปที่บ้านคุณตรงเวลาค่ะ
ฝ่ายโจทก์มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วครับศาลที่เคารพ
ศาลขอรับคำร้องจากจำเลยนำต้นฉบับหลักฐาน P67 จัดเป็นเอกสารหมายเลขที่1